รู้จังไร แปดเรื่องจริงของคุณอาเรีย จากเรื่องคุณอาเรียโต๊ะข้างๆพูดรัสเซียหวานใส่ซะใจจะวายคำเตือนคลิปนี้มีการสปอยเนื้อหา คุณอาเรียโต๊ะข้างๆนะครับ ชื่อมันยาวชิบหายเลยเนี่ยทำไมทุกวันนี้มันตั้งชื่อยาวอย่างวะสำหรับใครที่ไม่ชอบคอนเทนต์สปอยก็สามารถข้ามคอนเทนต์นี้ไปก่อนสำหรับใครที่พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ ข้อมูลส่วนตัว อาริชา มิคาอิลอฟนา คูโจ หรือว่าอาเรีย อายุ สิบห้า ปี ย่าง สิบหก ครับ เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ซึ่งตรงกับวันสำคัญทางประวัติศาสตร์รัสเซีย อย่างปฏิวัติเดือนตุลา คือสมัยนั้นเนี่ยเขาใช้ปฏิทินจูเลียน หรือว่าปฏิทินเก่าครับ ที่เป็นวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม และมันก็ตรงกับปฏิทินแบบใหม่ เป็นวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนครับ เธอมีส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร น้ำหนักไม่ระบุ มีผมสีขาวเงินและดวงตาสีฟ้า เธอถูกเรียกหลายชื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหญิงผู้โดดเดี่ยว เจ้าหญิงอาริชา เจ้าหญิงอาเรีย คุโจคนน้อง และก็อาเรียครับเธอเป็นสาวสวยผู้เข้มงวด เรียบร้อย ไม่ค่อยจะยิ้ม ตามแบบฉบับคนรัสเซีย ซึ่งก็จะยิ้มให้กับคนที่สนิทกันเท่านั้นครับ เรียนเก่งและก็สวยมาก นั่นทำให้เธอเนี่ยเป็นที่นิยมในหมู่นักเรียน แต่เธอเนี่ยดันไม่มีเพื่อนซะงั้น เพราะเธอเป็นคนจริงจัง และก็ไม่คิดจะพึ่งพาใคร จนกระทั่งเธอได้พบกับมาซาจิกะ มุมมองของเธอเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนไป โดยชื่อภาษาอังกฤษของเธอนะครับ ก็จะสะกดด้วยอาเรีย ซึ่งออกเรียนเป็นลอลิงครับ หรือว่าตัว L ถ้าว่าโรมาจิเนี่ยจะเขียนชื่อเธอว่าอาเรียด้วยตัว R ครับ ทำให้ชื่อของเธอในเวอร์ชันภาษาไทยเนี่ยใช้ตัวรอเรือออกเสียงอาเรียครับ ส่วนชื่อกลางของเธอนะครับ อย่างมิคายูรอฟนาในซับบางเจ้าก็จะออกเสียงว่ามิฮายูรอฟนาครับ ส่วนตัวแปลภาษามันจะอ่านประมาณนี้
Алиса Михайловна Кудзя.
อลิสา มิคาอิลอฟนา คุโจ
คุณผู้ชมคิดว่า Google มันออกเสียงว่ายังไงครับ ฟังออกกันหรือเปล่า ไม่เรียกพี่สาว อาเรียมีพี่สาวหนึ่งคนครับก็คือมาชา หรือมาริยา มิฮายูรอบนาคูโจ หรือภาษาอังกฤษเนี่ยจะเรียกชื่อเธอว่ามาเรียครับ มาชาเนี่ยเป็นพี่สาวของอาเรีย อายุห่างกันประมาณหนึ่งปีมั้งครับ และก็อยากจะให้น้องสาวเนี่ยเรียกเธอว่าโอเน่จังมากๆ หรือก็คือเรียกว่าพี่มาชานั่นเอง แต่ว่าอาเรียเนี่ยไม่เคยเรียกมาชาว่าพี่สาวเลย นั่นเพราะว่ามันทำให้เธอเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยต้องพึ่งพาคนอื่นมากเกินไป เพราะว่าพี่เนี่ยคือคนที่เป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบ เป็นคนที่คอยช่วยและก็ปกป้องน้องอะไรแบบนี้ครับ ซึ่งมาชาเองเนี่ยก็เข้าใจนะ เธอก็เลยพยายามทำตัวเป็นคนที่แบบไม่ค่อยจะได้เรื่องสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะเวลาอยู่กับน้องสาว และก็อ้อนน้องแทน แทนที่น้องจะอ้อนพี่ครับ และอีกเหตุผลหนึ่งก็คืออาเรียเนี่ยติดนิสัยเรียกชื่อคนในครอบครัว มาจากสมัยที่เธออยู่ในรัสเซียครับ ซึ่งมีวัฒนธรรมในการเรียกชื่อเล่นคนในครอบครัว แทนคำเรียกตัวครับอย่างพี่สาว พี่ชาย ป้า ปู่ ย่า อะไรหลายๆอย่างครับ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยแพร่หลายมากๆครับในยุโรปและก็อเมริกา เราจึงมักจะได้เห็นในภาพยนตร์บ่อยๆครับ ที่บางครั้งหลานจะเรียกปู่ย่าโดยชื่อ แทนที่จะเป็นแกรนนี่อะไรแบบนี้ครับ ไม่ก็แบบเรียกชื่อพ่อตัวเองอะไรแบบนี้ครับ เช่นพ่อในชื่อจอนก็เรียกจอนไปเลยครับ จอน จอน
จอห์น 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 จอห์น
ดราม่านักพากย์ ก่อนที่อนิเมะจะฉายนะครับก็มีการเปิดเผยชื่อนักพากย์ออกมาซึ่งก็เป็นอะไรที่มีไว้สำหรับเรียกกระแสอนิเมะครับและมันเนี่ยก็มีทั้งแง่บวกและก็แง่ลบส่วนในเรื่องนี้เนี่ยกระแสแง่ลบเนี่ยก็น่าจะเป็นนักพากย์ตัวละครอาเรียครับเพราะว่ามันมีดราม่าครับว่าทำไมนักพากย์เนี่ยต้องเป็นคุเรสกะซูมิเระแทนที่จะเป็นนักพากย์ชาวรัสเซียนู่นนี่นั่นซึ่งมันก็ทำให้เกิดกระแสการโจมตีเธอครับเช่นจะพากย์รัสเซียได้หรือเปล่าไม่เห็นจะมีอะไรเกี่ยวกับรัสเซียเลยจะพากย์ได้จริงๆเหรอแต่แล้วก็มีคนมาเปิดเผยครับว่าคุณซูมิเระเนี่ยจบจากคณะต่างประเทศภาควิชาภาษารัสเซียครับและเธอเนี่ยก็สามารถพูดรัสเซียได้แน่นอนไม่มีปัญหาและพออนิเมะได้ฉายเธอก็สร้างความประทับใจให้แก่ผู้ชมหลายท่านมากๆครับ ภาวะผมเปลี่ยนสี เดิมทีแล้วนะครับอาเรียเนี่ยเคยมีผมสีทองมาก่อนแต่เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยผมของเธอเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีเงินครับซึ่งมันเป็นผลมาจากการที่ผมของเธอเนี่ยเกิดสูญเสียเม็ดสีซึ่งพบได้ในผู้สูงอายุเป็นส่วนมากครับและมีโอกาสน้อยที่จะเกิดกับคนอายุน้อยและสีผมเนี่ยจะเปลี่ยนไปทั้งหัวแบบนี้ครับหรือก็คืออาเรียเนี่ยหัวงอกนั่นเองแต่ทุกคนรู้หรือไม่ครับว่าคนผมบลอนด์ส่วนใหญ่เนี่ยพอผมเริ่มงอกเนี่ยเขาจะไม่มองว่านั่นคือผมงอกนะครับเขาจะมองว่ามันคือสีบลอนด์ต่างหากอันนี้ผมไปค้นเจอในพันทิปครับมีคนคุยกันเรื่องที่แบบมีแฟนต่างชาติผมบลอนด์พอพวกเขามีผมงอกเนี่ยเขาก็บอกว่ามันไม่ได้งอกมันคือผมบลอนด์แต่อย่างไรก็ตามครับดูเหมือนว่าอาเรียซังของทุกคนเนี่ยจะไม่ประสบปัญหากับอาการผมร่วงแน่ๆครับเพราะว่าไม่มีการเปิดเผยมาว่าเธอเนี่ยผมร่วงก็แบบว่าคนเริ่มแก่ตัวไปเนี่ยผมงอกปุ๊บมันก็จะมีอาการผมร่วงมาด้วยครับ สิ่งที่ชอบและก็สิ่งที่ไม่ชอบ ในไลท์โนเวลเล่มที่หนึ่งตอนที่เจ็ดและก็มังงะเล่มสามตอนที่ยี่สิบสองครับมีการเปิดเผยออกมาว่าอาเรียเนี่ยเธอชอบของหวานมากๆครับโดยเฉพาะช็อกโกแลตซึ่งในอนิเมะก็น่าจะเป็นตอนที่สามมั้งครับและสิ่งที่เธอไม่ชอบนะครับก็ถูกเปิดเผยในไลท์โนเวลเล่มที่ห้าบทที่สามครับจากคำกล่าวของมาชาซิกะที่มีการเปิดเผยว่าเธอเนี่ยไม่ชอบไปจนถึงรังเกียจพวกเชื้อโรคครับโดยเฉพาะสถานการณ์ที่เธอต้องสัมผัสกับร่างกายตัวผู้ตัวผู้เนี่ยนะประเด็นพอพูดมาถึงจุดนี้ปุ๊บผมเนี่ยรู้สึกได้ถึงกลิ่น เอ็น ที อาร์ เลยมึงล้ออะไรไอ้เหี้ย
Nice.
ขนาดหน้าอกครับอะไร มาหัวข้อนี้หลายคนคงสงสัยครับและก็สนใจอยู่ไม่น้อยเลยโดยเฉพาะได้ฟังคำพูดของน้องยูกิจังน้องสาวของมาซาจิกะครับที่พูดถึงเรื่องขนาดหน้าอกของอาเรียซึ่งจากข้อมูลที่หามานะครับก็ต้องบอกเลยว่าครับหน้าอกของอาเรียนี่ก็คือคับใจจริงๆครับมันหาข้อสรุปไม่ได้ซึ่งจากการคาดเดาของตัวละครนี่ก็บอกว่าอาเรียเนี่ยน่าจะคับ E นะอาเรียก็เฉลยประมาณว่ามันไม่ใช่ก็ใกล้เคียงอะเนาะและในเรื่องเนี่ยก็ไม่มีฉากที่มันเห็นชัดๆก็มันไม่ใช่เห็นไตดีกว่าต่อให้เห็นชัดมันก็ไม่รู้อยู่ดีนั่นแหละถ้าจะเทียบกับยูกิมันก็ไม่ได้อยู่ดีครับเพราะว่าเธอเนี่ยอาจจะโม้เราก็เลยได้แต่เดาครับว่าบางทีเนี่ยเธออาจจะคับ D หรือไม่ก็คับ F ก็ได้ครับแต่จะว่าไปโทรรู้จักเมดมังกรนี่คับ D ไม่ใช่เหรอวะทำไมมันระเบิดตุ้มตามขนาดนี้วะเนี่ยอ๋อลืมไปว่าคับ D ในมังกรนี่คือมันเป็นคับมาตรฐาน ความสัมพันธ์ในการทดสอบของวาทีน้องสามี อาเรียกับยูกิจังเนี่ยเรามักจะเห็นทั้งคู่เนี่ยแอบคอมเมนต์กันอยู่บ่อยๆเอาจริงอาเรียฝั่งเดียวเลยครับเพราะว่าอีกคนเนี่ยมันเบี้ยวนั่นก็เพราะว่าอาเรียเนี่ยไม่รู้ว่ายูกิเป็นน้องสาวของมาซาจิกะครับที่อาเรียชอบเข้าใจผิดไปว่าทั้งสองพี่น้องสุดซาดิสนี่เนี่ยเป็นคนรักกันซึ่งยูกิเองเนี่ยก็แบบทำตัวเป็นเรดาร์ครับเพื่อเช็คอาเรียว่ารักพี่ชายของเธอจริงหรือเปล่าเพราะว่าเธอเนี่ยรักและก็เป็นห่วงพี่ชายของเธอมากๆแต่เธอเนี่ยก็แอบแกล้งอาเรียบ่อยๆครับเช่นพาไปกินของเผ็ดๆสนองความเอสของตัวเองซึ่งพี่ชายเนี่ยก็ติดความเอสนี้มาจากน้องสาวเช่นกันครับสองพี่น้องนี่โคตรกวนตีนเลย ไม่ใช่น้องผมทองที่พระเอกชอบ จากอนิเมะเราก็จะได้เห็นว่ามาซาจิกะเนี่ยมีเด็กสาวรัสเซียหัวทองในดวงใจหนึ่งคนครับซึ่งก็แอบเฉลยแล้วครับว่าคนคนนั้นก็คือไม่ใช่อาเรียครับแต่เป็นพี่สาวของเธอมาชานั่นเอง ก็ประมาณนั้นเลยครับแต่สุดท้ายเนี่ยแม้ว่าเรื่องราวจะถูกเปิดเผยในภายหลังก็ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของเขากับอาเรียก็ยังถือว่าเป็นเรือที่ยังแล่นต่อไปเพราะว่ามีผมเป็นลูกเรือยังไงล่ะไปเลยกัปตันส่งอาเรียกับมาซาจิกะไปถึงฝั่งฝันให้ได้ส่วนมาชาผมขอเอง และนี่ก็คือแปดเรื่องจริงของอาเรียจากเรื่องคุณอาเรียโต๊ะข้างๆพูดภาษาใต้หวานใส่ซะหัวใจจะวายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภาษารัสเซียก็เป็นยังไงกันบ้างครับบางมุกนี่แบบว่าฝืนมากๆเลยนะเนี่ยผู้ชมคงจะแบบมึงเล่นมุกเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ
เอ้ยเอ้ยฮัลโหลฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ